ว้าว ปลูกบอนสีชายชลนะคะ ให้สวยนะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงนอกตู้หรือเลี้ยงในตู้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็สามารถกัดสีสวยได้เหมือนกับบอนที่เราเลี้ยงในตู้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ บอนสีชายชลนะคะ ปลูกง่ายๆให้กัดสีสวยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เลี้ยงเขาในตู้นะคะ เดี๋ยววันนี้ป๊อปจะมีเคล็ดลับค่ะในการปลูกบอนสีชายชลนะคะ ให้กัดสีสวยมาบอกเพื่อนๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการปลูกบอนสีให้กัดสีสวยนะคะ สูตรนี้สามารถนำไปปลูกได้ทั้งใช้ปลูกได้ทั้งพวกอโกนิมาไม้ประดับใบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤาษีผสมก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ จะช่วยให้ต้นไม้ของเพื่อนๆกัดสีสวยนั่นเองค่ะ ก็จะเตรียมนะคะ ป๊อปก็จะมีดินค่ะ เป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วนจาก ทั่วๆไปเลยนะคะ เราก็จะใช้ดินร่วนค่ะ หนึ่งส่วนนะคะ อัตราส่วนก็เท่าๆกันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ป๊อปตวงมาแล้วนะคะ แล้วก็ ใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูนะคะ เราก็จะใส่ลงไป หนึ่งส่วนเท่าๆกันนะคะ เราจะใช้แค่สองอย่างนี้นะคะ บอนสีของเราจะกัดสีสวยเข้ม แบบของที่ป๊อปให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะนำ ใส่ลงไปในกระถางค่ะ แล้วก็นำต้นบอนสีนะคะ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้จะเป็นบอนสีชายชลนะคะ เป็นต้นเล็กที่ได้จากการผ่าหัวนะคะ ป๊อปก็ได้นำเขานะคะออกจาก กล่องที่เราได้ทำการผ่าหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกลงในกระถางเล็กๆแบบนี้ วันนี้เขาโตนะคะ มีสี่ใบแล้วเราจะมาย้ายเขาลงในกระถางที่มีขนาดใหญ่กว่า เพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้นำออกจากกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ รากเขาก็นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำมาวางไว้ค่ะ นี่ วางไว้ให้กงกับกึ่งกลางของกระถางนะคะ ดินเก่าเขาเราก็จะเก็บไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ แล้วก็นำดินที่เราผสมเมื่อกี้นี้นะคะ กลบลงไปรอบๆโคนต้นค่ะ แล้วก็เคาะกระถางนะคะสักสองสามครั้งแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการปลูกบอนสีให้บอนสีกัดสีสวยนะคะ เดี๋ยวบอนสีชายชลต้นนี้เขาก็จะกัดสีสวยเหมือนกับพี่ๆของเขาที่เราให้ชมก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆลองนำไปลองใช้กันดูนะคะ เราไม่ต้องไปหาส่วนผสมดินปลูกให้เยอะมากมายนะคะ ลองใช้แค่ใบก้ามปูหมักกับดินร่วนนะคะ อัตราส่วนเท่าๆกันนะคะ ใช้แค่สองอย่างแค่นั้นบอนสีของเพื่อนๆก็จะกัดสีสวยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวป๊อปจะรดน้ำนะคะ ป๊อปก็ตักน้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ละลายลงไปในน้ำแบบนี้นะคะหนึ่งฝา เพื่อที่จะได้ช่วยให้ต้นบอนสีของเราฟื้นตัวเร็วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะราดรดลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำจะซึมลงมาที่ก้นกระถางเร็วมากนะคะ สูตรนี้ก็คือ ดีเยี่ยมสุดยอดนะคะ บอนสีกัดสีสวยง่ายๆด้วยใช้แค่สองอย่างเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ราดรดลงไปเลยนะคะ ให้ชุ่มๆเลยค่ะ แล้วเราก็นำไปวางไว้ในร่มก่อนนะคะ เคล็ดลับในการปลูกบอนสีให้กัดสีสวยก็มีง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะนำไปใช้กันได้นะคะ และจะมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่ป๊อปจะบอกวันนี้ก็คือวันนี้จะบอกหมดเลยนะคะสำหรับวิธีการปลูกเลี้ยงบอนสีนะคะ ให้เขากัดสีสวยตลอดกาลนะคะ แบบ หัวไม่ยุบนะคะ แล้วก็ไม่โทรมนะคะ มีวิธีการยังไงเนาะ ก็คือหนึ่งนะคะ เราใช้ดินปลูกสูตรนี้ปลูกบอนสีไปนะคะ ถ้าเราปลูกไปให้เรานับไปประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ ในระหว่าง สี่ถึงห้า เดือนนี้เพื่อนๆจะใส่ปุ๋ยอะไรบำรุงลงไปก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าครบ สี่ถึงห้า เดือนแล้วรากของเขาเนี่ย หรือ ให้เราสังเกตนะคะว่ารากของบอนสีอะค่ะ ทะลุลงไปที่ก้นกระถางแล้วหรือยัง ถ้ารากของบอนสีนะคะ เริ่มมาถึงที่ก้นกระถางตรงนี้นะคะ แล้วนะคะ เขาจะมีรากโผล่ออกมาใช่ไหม ให้เราเปลี่ยนดินนะคะ ให้เราเปลี่ยนดินให้เขาเลยนะคะ ระยะเวลาเนาะ ก็คือเปลี่ยนดิน เปลี่ยน เปลี่ยนดิน เปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ ก็คือเราจะเติมพวกใบไม้นะคะ แล้วก็ดินร่วนเพิ่มไปนั่นเองนะคะ เพื่อที่บอนสีของเราจะได้สวยคงทนนานๆนะคะ เราจะต้อง หมั่นเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วบอนสีของเราก็จะไม่ยุบต้นไม่โทรมนั่นเองค่ะ นี่ ชายชลนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ถ้าก่อนจะจบคลิปนะคะ จะฝากไว้นิดนึง ถ้าใครสนใจอยากจะได้บอนสีชายชลนะคะ เอาไปปลูกก็เราก็มีนะคะ แบ่งในราคาหลักร้อยนะคะ ไม่แพงค่ะ เป็นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะคะ สามารถนำไปปลูกตั้งแม่ได้เลยนะคะ เอาไปปลูกใส่กระถางใหญ่ เขาก็จะสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่เราปลูกอันนี้จะเป็น ใบเขาจะใหญ่แล้วนะคะ เราจัดส่งทั้งกระถางค่ะ สำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอของ Pop Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป๊อปกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เพื่อนๆก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะคะ แล้วก็ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ Pop Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ